นี่สะพานข้ามแม่น้ำปิงนะ มาดูรถเข็นมันหน่อย โอ้ เร่งใหญ่แล้วครับ รถเข็นมัน ขึ้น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  นี่สะพานนี่แม่น้ำปิงนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำปิง โอ้สะพานนี้ขยมขยมขยมเลยครับ เออกี่ตันเนี่ย โอ้ ถอนคันเร่ง โอ้ ยอด อันนี้ก็สะพานข้ามแม่น้ำปิง สะพานข้ามแม่น้ำปิง มาดูอีแตนกันบ้างครับ อีแตนเข็นมันข้ามแม่น้ำปิง โอ้สโลว์เหมือนกันนะอีแตนเนี่ย Keng TS กี่คันเนี่ยสามคัน ใส่เกียร์สโลว์คนถ่ายก็มองไม่ค่อยเห็นนะแดด แดดจัดเลย รถมันหนักนะ มันโอ้โหสะพานนี่ขยมขยมเลยคนดู หนักจัด คนดูว่ากี่ตันครับ 160กี่ตันนะ น่าจะหมดแล้วนะ